ขบวนรถ ชานเมืองที่ 302 ต้นทางสถานีลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ ถึงสถานีกรุงเทพในชานชาลาทางที่ 6 โดยใช้เส้นทางอ้อมมาจากฝั่งหอสัญญาณกรุงเทพ ล่าช้าไปประมาณ ราวๆ200 นาทีครับ มาแบบนี้แน่นอนครับรถเปล่าแน่นอนครับคาดว่ามีการขนถ่ายผู้โดยสารจากขบวน 302 อาจจะไปขึ้นขบวน 342 หรือ 208 จนครบแล้วนะครับ กลับกรุงเทพก็เลยกลายเป็นรถเปล่าแบบนี้